การบอกลาใครสักคนว่ายากแล้ว แต่คุณคิดว่าการบอกลาดวงวิญญาณบรรพบุรุษที่กลับมาเยี่ยมบ้าน ยากกว่าไหม ที่ญี่ปุ่นมีเทศกาลโอบง ซึ่งเป็นช่วงเวลาศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนจะต้อนรับดวงวิญญาณของบรรพบุรุษที่ล่วงลับ กลับมาเยี่ยมบ้านอีกครั้ง ก่อนต้องย่องส่งท่านกลับสู่ปรโลกเมื่อเทศกาลสิ้นสุดลง ด้วยเหตุนี้การจะปล่อยวางความผูกพันและความคิดถึง รวมถึงการทำใจกับการจากลาครั้งที่สองนี้ จึงเป็นเรื่องที่ยากลำบาก และเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลายๆสำหรับลูกหลายทุกคน กลายเป็นว่าในคืนสุดท้ายของเทศกาลผู้คนจะมารวมตัวกันเพื่อจัดพิธีลอยโคม โทโรนางาชิ จุดโคมไฟที่ตกแต่งสวยงาม แล้วค่อยๆลอยลงสู่แม่น้ำหรือทะเลในยามค่ำคืนอันเงียบสงบ ส่งผลให้แสงเทียนริบหรี่นับพันจากโคมเหล่านั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่แสงนำทางดวงวิญญาณกลับสู่โลกหน้าเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการยอมรับ การระลึกถึง และการปล่อยวางความเศร้าโศกอย่างงดงาม เรื่องน่ารู้ของญี่ปุ่นยังไม่หมด รอติดตามตอนต่อไป